พวกเรา
ไกเมจิ
ไฟเมจิ วันนี้พวกเราจะมาจัดกิจกรรม Q&A ปบปื้อ กิจกรรม Q&A นี้กติกาก็คือพิมพ์ชื่อเล่น ID Line และก็พิมพ์คำถามของที่น้องๆอยากจะทราบว่า ไอเนี่ยมันบ้าหรือเปล่าอะไรแบบนี้สมมุติเนาะ
เขาสวยไหมเขาสวยไหม
เอออะไรแบบนี้สมมุติ
ใช่อยากรู้จักก็ทักไลน์มาได้นะ
เออจ้า
ใช่ ทักไลน์มาได้ว้าวมิวสลามชอป
อยากได้ไลน์ใครก็บอกนะ
ค่ะก็ ตาม
Q&A นี้นะคะก็จะมีรางวัลเป็นสกุชชี่แท้2รางวัลสกุชชี่ไม่แท้2รางวัล เพื่อให้ทั้ง4คนนี้จับนะคะ รวมถึงตากล้องด้วย ตากล้องก็รวมเป็น4คนนะคะ ก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับพวกเราไฟเมจิก พวกนี้เลย
คำถามไหนโดนใจก็จะเอาไปใช่ไหม
หรือตั้งเกี่ยวกับมิวก็ได้สกุชชี่แท็กอะไรก็ได้ แล้วแต่ เนาะวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันนะคะ
บ๊ายบา ยเจอกันนะ
เจอกันนะ
ฝากติดตามด้วยนะ
มาเล่นกันเยอะๆนะคะ เฮ้ย